สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ที่ติดตามรายการทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับในวันเข้าพรรษา หลังจากที่ พิธีตอนเช้านะครับ อุบาสกอุบาสิกาหรือญาติโยมพุทธศาสนิกชน มาทำบุญ ที่วัดเกาะแก้วเวรุวันนะครับ อำเภอ ราชสารจังหวัดฉะเชิงเทรา ตอนเช้าพุทธศาสนิกชนนั้นได้ มาตักบาตรนะครับและทำบุญ ทำบุญแล้วก็ในพิธีทำบุญนั้นก็มี ชักบังสุกุลอุทิศส่วนกุศลให้กับ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ในระหว่างที่ชักบังสุกุลนะครับแต่ละบ้าน ได้นำข้าวของอาหารการกินทั้งหมด มาชักบังสุกุลระหว่างที่ พระชักบังสุกุลนะครับก็จุดธูปแล้วเขียนรายชื่อ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วญาติผู้ใหญ่ทั้งหลาย และ พอเสร็จพิธีพระให้พร บนศาลาและบนวัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกคนจะนำของที่นำมาถวาย แยกต่างหากจากถวายพระและภัตตาหารที่ให้พระฉันในภาคเช้า นำมา วางไว้นะครับ ที่ศาลาต่างหากอีกนะครับ อันนี้คือของที่ทุกคนนำมา ชักบังสุกุลนะครับ และอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ ทุกคน จะต้องปฏิบัติก็คือ นิมนต์พระไปชักบังสุกุลที่สถูปเจดีย์นะครับ ในช่วงนี้ของที่วางไว้นะครับล้นหลามไปหมดนะครับ นะครับ แต่ละถุงแต่ละกองนี้หมายถึงแต่ละครอบครัว แต่ละครอบครัวนะครับมีอาหารการกิน นำมาชักบังสุกุล ครับชักบังสุกุลในวันเข้าพรรษานะครับคือนำข้าวปลาอาหารมา ชักบังสุกุลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว นะครับบนหอฉันข้างบนนั้นเต็มหมดแล้วนะครับ นั้นหนึ่งถุงเนี่ยหนึ่งถุงและหนึ่งกองเล็กๆนั่นหมายถึงหนึ่งหนึ่งครอบครัวนะครับ ตลอดยาวตลอดแนวของหอฉัน แล้วก็นำมาวางกองตามต้นเสาข้างล่างอีก เต็มไปหมดนะครับเต็มไปหมด เออของที่นำมาวางชักบังสุกุลในวันเข้าพรรษานี้จะไปสอดรับกันกับตอนออกพรรษาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนออกพรรษานั้น เขาเรียกว่าทำบุญออกพรรษาแล้วก็จะมีการเซ่นไหว้ ไหว้ยายตานะครับไหว้ยายตา ไหว้ยายตาครั้งออกพรรษานั้นจะมี การ ให้ข้าวปลาอาหารนะครับบรรทุกข้าวปลาอาหารเหล่านี้ใส่เรือ ใส่ลำเรือนะครับใส่ภาชนะ ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ได้นำไป ใช้นำไปกินนะครับ หรือเรียกตามภาษาอีก คำศัพท์หนึ่งเรียกว่าโดนตา หรือเส้นใยตา ครับ หรืออีกศัพท์หนึ่งเรียกว่าแซนจะตุมนะครับ อันนี้เป็นการแสดงถึงความเคารพกตัญญูต่อบรรพบุรุษ และก็มี สถานอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่ทุกคนไปแสดงความกตัญญูนั่นก็คือ พระสถูปเจดีย์ ที่ แต่ละบ้านสร้างไว้เพื่อ เก็บอัฐิเก็บกระดูกของบรรพบุรุษซึ่งตอนนี้เราจะไปดูไม่ทันแล้วจะไปเห็นธูปเทียนและควันขโมงอยู่ที่พระสถูปนั้นเราจะตามไปดูกันนะครับ ครับตอนนี้มาถึงแล้วนะครับพระสถูปที่เก็บอัฐินะครับหรือเจดีย์เก็บอัฐิ จะเห็นว่าเจดีย์นั้นมีจำนวนมากมายนะครับเป็นลายหมู่บ้าน นะครับเจดีย์ทีตอนนี้เราจะเห็นแต่ว่าเทียนที่ยังไหม้อยู่ และธูปที่ยังไหม้อยู่นะครับ วันเข้าพรรษาหรือวันเทศกาลเหล่านี้นะครับ ลูกหลานของแต่ละบ้านจะกลับมานะครับ และจะมาชักบังสุกุล อุทิศส่วนกุศลนะครับ ไปให้บรรพบุรุษ อันนี้เป็นของหมู่บ้านหน้าวัดเหนือ นะครับ ทุกเจดีย์นะครับจะมีธูปเทียน ชักบังสุกุลนะครับ
เออหนูหนูไปเดี๋ยวไปตาไป
พระจะไปชักบังสุกุลให้ทุกเจดีย์
เออเดี๋ยวตาขี่รถไป เมื่อวานป้าไหมเขามาบ้านเขาถามหา
อ๋อ
เนี่ยรถผมจอดอยู่ตรงไหว
ครับ ครับ อ๋อ ครับจะดูลองดูนะครับทั้งที่ปักธูปปักเทียนเทียนก็ระวังยังสว่างอยู่ ตอนนี้จะถ่ายไกลหน่อยนะเพราะว่าใกล้ๆเจดีย์นั้นฝนตกนะครับ ตรงนี้หมู่บ้านยางปุ่มนะครับ ยังมองไปนู้นยังอยู่อีกไกลลิบนะครับอยู่ไกลลิบเลยแหละนะครับ เจดีย์ ก่อสร้างกันไปเรื่อยๆตลอดแนวรั้วของวัดนะครับที่ผ่านมาแล้วก็ไกลลิบไปนู่นนะครับผ่านมาแล้วหนึ่งหมู่บ้านสองหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านที่สามนะบ้านหมู่ไผ่ ก็จะเหมือนกันนะครับ ธูปเทียนยังคง จุดส่องสว่างนะครับหมายถึง ความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ บิดามารดาผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว อันนี้แผนที่นะครับจุดตั้งเจดีย์ของหมู่ต่างๆนะครับ มีหมู่สวนเจริญหมู่วัดใต้ หมู่หนองโบสถ์หมู่ไผ่งามหมู่ยางปุ่ม หมู่หน้าวัดเหนือ ครับลองนับเจดีย์ดูนะครับตรงนี้สามแถว สามแถวเข้าข้างในไปอีก สามแถวนะครับ เป็นแถวอันนี้ตอนลึกนะตอนลึกเป็นเป็นหกแถวนะครับ แล้วก็เรียงยาวไป ตามยาวไปนะครับ ตามยาวไปห้าสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบลองคูณดูนะครับจำนวนเจดีย์ที่มีอยู่ที่นี่ แล้วลองดูย้อนหลังไปนะครับ เจดีย์ ยาวสุดสายตาไปโน้นนะครับ นี่คือความกตัญญูที่ยิ่งใหญ่นะครับ ครับทุกเทศกาลนะครับทุกเทศกาลของที่วัดเกาะแก้วเวฬุวัน ก็จะมีประเพณี เช่นนี้นะครับ อันนี้เรามาเริ่มต้นที่วันเข้าพรรษานะครับ ในระหว่างพรรษานี้ก็จะมีวันพระก็จะมีการปฏิบัติอย่างนี้ นะครับแต่ช่วงที่มีคนมามากๆก็หลังจากที่เข้าพรรษาแล้ว ก็จะมีการวันเทศ นะครับเทศกถาพันธ์ แล้วก็วันออกพรรษา นะครับ วันออกพรรษาก็จะมี การเซ่นไหว้ยายตานะครับจากนั้นก็จะไปอีกทีหนึ่งตอนช่วงสงกรานต์นะครับ ครับก็ขอรายงานให้ทุกๆท่านรับทราบกิจกรรมและภารกิจของพุทธศาสนิกชน ชาวตำบลดงน้อย วัดเกาะแก้วเวฬุวันจังหวัดฉะเชิงเทราไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ